ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับกำหนดแบบรูปของแผนภาพบันไดไม้ขีดไฟดังนี้นะครับนะก็เอ่อก็คือเอาไม้ขีดไฟมามาต่อกันให้กลายเป็นบันไดอ่ะนะอ่านี่ก็เป็นบันไดหลายขั้นนะถ้าขั้นเดียวก็จะเป็นแบบนี้นะสองขั้นก็เป็นแบบนี้นะแล้วก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆสามขั้นอะไรเงี้ยนะ โดยใช้รูปเนี่ยนะก็แทนไม้ขีดไฟหนึ่งก้าน ทีนี้เขาบอกว่าถ้ามะลิเนี่ยมีไม้ขีดไฟ เก้าร้อยเก้าสิบ ก้านเนี่ยนะเพื่อต่อเป็นบันไดหนึ่งรูป แล้วมะลิจะสามารถสร้างบันไดไม้ขีดไฟได้จำนวนขั้นบันไดมากที่สุดนะกี่ขั้น เออก็คือจะต่อขึ้นไปได้กี่ขั้น ถ้ามีอ่าเก้าร้อยเก้าสิบ ก้านนะครับอืมอ่ะเราก็ลองลองลองนับดูถ้าบันไดหนึ่งขั้นอ่ะนะเออบันไดหนึ่งขั้นเนี่ยใช้กี่ก้านครับอ่ะบันไดหนึ่งขั้นก็จะใช้ทั้งหมดสี่ก้านถูกไหมเอออันนี้ก็เป็นสี่ก้านอ่ะถ้ารูปที่สองบันไดสองขั้นจะใช้กี่ก้านครับบันไดนับดีๆนะถ้าบันไดอ่าสองขั้นแบบเนี้ยนะครับเอ่อจำนวนก้านทั้งหมดกี่ก้านครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะก็คือสี่ก้านตรงเนี้ยนะครับนะอันนี้สี่ก้านมันบวกเพิ่มกับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบวกเพิ่มมาอีกหกก้านตรงเนี้ยนะเอ่อก็จะเป็นอันนี้อีกหกก้านถูกไหมเออมันก็จะเป็นสี่บวกหกก้านเนี่ยอ่ะทีนี้ดูรูปถัดไปนะครับถ้าบันไดสามขั้นอันนี้ก็เป็นสี่ก้านนะครับแล้วก็เอ่ออันนี้ก็เป็นหกก้านถูกไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะหกก้านแล้วอะไรอีกอันนี้กี่ก้านครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดก้านถูกไหมเอองั้นอันนี้รวมอีกแปดก้านแปดก้านแสดงแสดงว่ารูปที่สามเนี่ยก็มีก้านไม้ขีดอยู่สี่บวกไปอีกหกบวกไปอีกแปด อ่ะแล้วถ้ามีอีกรูปรูปที่สี่เออลองวาดอีกรูปสิ อันนี้อีกสี่ก้าน นะแล้วก็อันนี้อีกหกก้าน นะ แล้วก็อันนี้อีกแปดก้าน ถูกไหมเออ แล้วจะต้องมีต่ออีก นะครับจะเป็นกี่ก้านครับหนึ่ง สอง นะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะนับไปดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะก็ต้องเพิ่มไปอีกสิบก้านนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ถ้า บันไดเป็นสี่ขั้นอย่างเงี้ยนะมันก็จะต้องมีก้านเป็นก้านไม้ขีดนะนะหกบวกแปด บวกสิบ เออทีนี้ข้อสังเกตนะมันจะเริ่มมีข้อสังเกตแล้ว แสดงว่าขั้นถัดไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะบวกเพิ่มไป เท่าไหร่ครับจากเดิมสี่แล้วก็เป็นสี่บวกหกแล้วเป็นสี่บวกหกบวกแปด สี่บวกหกบวกแปดบวกสิบงั้นเดาได้เลยว่าถัดไปเนี่ยมันจะต้องเป็น เป็นอะไรครับถ้าถัดไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะต้องเป็น สี่บวกหกบวกแปดบวกสิบแล้วก็บวกสิบสองแน่ๆเลย ถูกไหมเออถ้าอันถัดไปนะ ก็หมายความว่าถ้าขั้นมันสูงขึ้นจากสี่ขั้นเป็นห้าขั้นเป็นหกขั้นเนี่ยมันจะบวกตัวเลขอะ ที่เป็นเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นไปหนึ่ง อันดับเสมอเลย นะครับเออเพราะฉะนั้นเราถ้าเราสังเกตดูดีๆ นะ มันจะเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ครับนะถ้า ให้ รูปที่หนึ่งเนี่ยสมมุติเรา กำหนดรูปที่หนึ่งเนี่ยให้เป็น n เท่ากับหนึ่ง เออ ให้มันเป็น n เท่ากับหนึ่งให้รูปที่สองเนี่ยเป็น n เท่ากับสอง ให้รูปที่สามเนี่ยเป็น n เท่ากับสาม ให้รูปที่สี่เนี่ยเป็น n เท่ากับสี่อย่างนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะพบอย่างนี้ นะงั้นเราจะพบว่า s หนึ่ง สมมุติเราให้รูปที่หนึ่งเขียนเป็น เอส หนึ่งเนี่ยมันจำนวนไม้ขีดเนี่ยเป็น สี่ก้านนะเออ รูปที่สอง สมมุติเราให้เป็น เอส สอง เนี่ยคือจำนวนไม้ขีดของรูปที่สอง นะ เอ่อ มันจะเป็น สี่ บวก หก ก้าน เออ พอรูปที่สาม สมมุติเราให้เป็น เอส สาม อืม จงกระจายเขียนเป็น S เพื่อที่จะสื่อว่าอะไรครับ ดูแพทเทิร์นตัวเลขการบวกกันดีๆครับ นะ ถ้ารูปที่สี่มันก็เป็น สี่ บวก หก บวก แปด มี สิบ พจน์ เอ่อ มี สี่ พจน์ครับ เออ แพทเทิร์นของตัวเลขเหล่านี้มันคือรูปที่ห้า รูปที่หก ไปเรื่อย มันคืออนุกรมเลขคณิต ถูกไหม อนุกรมเลขคณิต ซึ่งอนุกรมเลขคณิตเรามีสูตรที่บอกว่า เอส เอ็น มันจะเท่ากับ n ส่วนสอง นะ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d อืม ถูกไหม งั้นเราก็เอาสูตรตัวนี้มาใช้ได้ นะ เอ่อ คือเขาถามว่าถ้ามีจำนวนไม้ขีด จำนวนไม้ขีดคืออะไรครับ จำนวนไม้ขีดคือ S ถูกไหม เออ ในที่นี้คือ S ต่อเป็นรูปบันไดหนึ่งรูปแล้วมะลิจะสามารถสร้างบันไดจากไม้ขีดได้ขั้นบันไดมากที่สุดกี่ขั้นนะครับ ก็สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ รูปเมื่อกี้เรากำหนดให้ n n เป็น n เนี่ยเป็นรูปที่หนึ่ง n หนึ่งเนี่ยเป็นรูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่งบันไดกี่ขั้นครับ หนึ่งขั้น รูปที่สองเรากำหนดให้ n เท่ากับสองเป็นบันไดสองขั้นนะ เราจะพบว่าเลขของ n กับเลขของขั้นเนี่ยมันจะตรงกันนะ n เท่ากับสี่เนี่ยมันก็คือสี่ขั้นนะครับ เออ งั้นเลข n กับเลขสี่ที่เรากำหนด เอ่อ เลข n กับเลขจำนวนขั้นเนี่ยที่เรากำหนดขึ้นเนี่ยมันตรงกันนะ มันก็เลยได้เป็นข้อสรุปอย่างนี้ครับนะว่า เอส เอ็น เนี่ยมันก็จะกลายเป็นจำนวนไม้ขีด n ตัวเนี้ยก็จะกลายเป็นจำนวนขั้น เออ กลายเป็นแบบนี้ไป งั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ ถ้าเรามีไม้ขีดอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ ก้านใช่ไหม เราก็จำนวนไม้ขีดมาแทนลงไปในสูตรนี้ แล้วย้ายข้างหา n นั่นเองนะครับ เออ งั้นสิ่งที่เราต้องทำก็แค่ยกสูตรนี้มาครับ แล้วก็เอาจำนวนไม้ขีดแทนลงไปนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า อืม เขียนนิดนึง จากสูตร เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d แทนค่าลงไปครับ แทนค่า เอส เอ็น ด้วย เก้าร้อยเก้าสิบ ครับ เอส เอ็น คือจำนวน ก้านไม้ขีดนะ n ส่วนสอง ก็คือให้หา สอง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ พจน์แรกของอนุกรมนี้นะครับ เอ หนึ่ง คืออะไร เอ หนึ่ง ก็คือนี่ เอ หนึ่ง ถูกไหม งั้น เอ หนึ่ง ก็คือ สี่ นั่นเอง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d d คืออะไรครับ d ก็คือเอาเลข สองเลขมาลบกัน นะครับ เออ เลขสองเลขที่อยู่ติดกันมาลบกันนะ เราก็จะได้เป็น d อย่างข้อนี้ d เป็นไงครับ d ก็เอา แปด ลบ ลบหกอ่ะ มันจะเท่ากับ d นะ ซึ่ง ก็จะได้ว่า d ก็เท่ากับ สอง ถูกไหม เอาเลขหลังตั้งลบเลขหน้า งั้น d เป็น สอง เราก็แก้สมการหา n n ก็คือจำนวนขั้นนั่นเองนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า n คือจำนวนขั้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็งานแก้สมการแล้วครับ งานย้ายข้าง อ่ะ ก็จัดรูปนิดนึง เก้าเก้าศูนย์ อันนี้ก็ n ส่วนสอง สี่คูณสองได้แปด นะครับ อ่า แล้วก็สองตัวนี้ก็กระจายเข้ามา ก็กลายเป็น บวก บวก สอง เอ็น นะ ลบสอง อย่างนี้ครับ n ส่วนสองกระจายเข้าไปครับ นะ ก็ได้เป็น n ส่วนสอง นะ คูณแปด กระจาย n ส่วนสองเข้าไปอ่ะ บวกด้วย n ส่วนสองคูณ สอง เอ็น ลบด้วย n ส่วนสองคูณสอง สองกับแปดตัดได้ครับ เหลือเป็นสี่ครับ นะ สองกับสอง ตัดได้ครับ ก็เหลือเป็น n กำลังสอง สองกับสองตัดได้ครับ ก็เหลือลบ n เอ๊ะ เดี๋ยว อันนี้มัน สี่ เอ็น นี่หว่า มี n เหลืออยู่นะ สี่ เอ็น นะครับ อืม อย่างนี้ สองกับแปดตัดได้แต่ สี่ เอ็น ยังอยู่นะ เป็น สี่ เอ็น อ่ะ ที่เหลือก็งานย้ายข้าง นะ เราก็กลายเป็นว่าสมการนี้มันคือสมการพหุนามดีกรีสองนะ เราก็พยายามย้ายข้างให้ฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์นะ ย้ายให้ฝั่งนี้เป็นศูนย์ก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็จะได้เป็น อืม แล้วก็ สี่ เอ็น ลบ n เนี่ย มันก็จะเหลือ สาม เอ็น ถูกไหม เออ เราก็จะได้เป็น อ่า นี่เป็น n กำลังสอง นะ สี่ เอ็น ลบ n ก็เหลือ สาม เอ็น อ่า เก้าร้อยเก้าสิบ ย้ายมาฝั่งนี้ก็ย้ายมาลบ อืม มา สุดท้ายเนี่ยมันจะได้เป็นสมการพหุนามดีกรีสองรูปแบบนี้ครับ เออ n กำลังสองบวก สาม เอ็น ลบ เก้าร้อยเก้าสิบ เท่ากับ ศูนย์ อ่ะ วิธีการแก้สมการตัวนี้ทำไงครับ เราก็แยกสองวงเล็บนะ ก็จะได้เป็น n ลบ สามสิบ นะ n บวก สามสิบสาม อืม เท่ากับ ศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นสมการนี้จะเป็นจริง n ต้องเท่ากับ สามสิบ ครับ หรือ n อาจจะเท่ากับลบสามสิบสาม ก็ได้ เพราะลบสามสิบสามบวกสามสิบสาม มันก็ได้ศูนย์เหมือนกัน ถูกไหม ได้ n สองค่า แต่ว่า n มันคือจำนวนขั้น มันจะติดลบได้ไหม ติดลบไม่ได้นะ งั้น n ลบสามสิบสาม เนี่ยมันก็เลยใช้ไม่ได้ไปโดยปริยายนะ เพราะจำนวนขั้นมันจะต้องไม่ติดลบ ก็เลยได้ข้อสรุปว่า นะ เออ เพราะฉะนั้น จำนวนขั้น ที่ถูกต้องก็คือ สามสิบ ขั้น ก็ตอบตัวเลือกที่ สาม นะครับ